ครับวันนี้จะมาเล่นเกม Inazuma Eleven Go นะครับ Striker 2013 นะครับวันนี้จะมาเล่นโหมด เนื้อเรื่องนะครับ ทีมไดมงของเรา จะมาเล่นโหมดเนื้อเรื่องครับ เอาอันนี้ก่อนแล้วกัน ดาวเดียว น่าจะสนุกน่าดู เอาละครับเนื้อเรื่อง เปิดมาก็เจอเอนโดก่อนเลย ใช่ป่ะ พี่เอนโดของเรา ไรมงปะทะไรมงครับไรมงเก่าไรมงใหม่ ขอเป็นตัวได้เปล่า นี่ ตัวนี้ไม่ท่ายิงเวล3ใช่ป่ะ อันนี้ก็เอามาเล่นแบ็กซ้าย อันนี้น่าจะเป็นโกเดี๋ยวเราให้เป็นตัวสำรองโกครับ มาครับ เปิดเกมมา ไรมงปะทะไรมงไรมงยุคใหม่ปะทะไรมงยุคเก่า เอาครับ ไม่รู้จักชื่อครับชื่อรู้แค่ นี่เทนมะแล้วก็แค่นี้ อันนี้วิกเตอร์แบบวิกเตอร์ซูรุงิ
なんか飽きてきちゃった。
เอาวิ่ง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  ชาร์จชาร์จ เอา ลบโอ้โหคาเซมารุ
行くぞ。
นี่เอา
行くぞ。
เสียบเสียบเสียบวิ่ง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  ยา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  ชิบหายละ ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้โห ขอท่าสองพอครับ มันยิงเวล1เองก็ท่าสองก็พอ กำแพงธรณี ต้องงั้นสิ เห็นมะ อันนี้ก็มีท่านะครับ ท่าอะไรวะเนี่ยท่าปลาบินนะ ท่าปลาบิน ซ้ำได้เปล่าซ้ำซ้ำเอา ซ้ำไม่ได้ มาครับเบนโด โอ้โหรับอยู่ เดี๋ยวจะเจอของจริงละเดี๋ยวจะเล่นแบบจริงๆละเอ้า นี่ไม่มีทาง น้อง มา จอจอครับเบนโด เอาดิ ท่าอะไรวะเนี่ย เข้าไหมลูกนี้ลูกนี้ยังไงก็เข้าครับจอจอครับ จอจอยังไงก็เข้า หันมาเสียบฟ้า ปิวไปซะเรียบร้อย เรียบร้อยฮะนำมาแล้ว 1-0 มาครับแรงมงยุคเก่าแรงมงยุคใหม่ เอากดดิ หนึ่งบอทเออบอทเออคนก็เออเลยครับเนี่ย เฮ้ย แย่ง ผ่านสวย แล้วใครจะยิงอะทีเนี้ย เฟสโตเทิร์น ใช้ไปแล้วใครจะยิงวะเนี่ย ไม่มีตัวยิงละ มีอยู่หนึ่งคน ยายา ท่าสามท่าสาม อวตารนี่เพิ่งใช้ อวตารใช้อะไรงั้นอะอวตารออกมาไม่มีอวตาร ท่าสามเลยแล้วกัน Devil Burst เรียบร้อยลูก2 2-0นะลูกเนี่ย ลูกขึ้นนำ2-0แน่นอน ปิวไป เอาเด2-0นะ ทีพีหมดแล้ว เดี๋ยวยิงไกลให้ดู เอามาดิ กดเอา โอ้โหกวนจิมาเลยยิงเลย อัคคีสลาตัน ถ้าหนึ่งพอชิวๆกลางสนามอ่ะขอให้ท่าหนึ่งก็พอ ถ้ารับพลังเพลิงครับ ชิวๆ ใครยิงได้บ้างวะ เอ้า ไอตัวนี้ยิงได้ปะเอ้ยนี่ หมดโหดเลย ไป ดาบบรรพบุรุษเอ้ย ดาบบรรพบุรุษ เอาจอ ดาบบรรพบุรุษ เรียบร้อย โอ้โหท่าหนึ่งฮันเทวะ ชิวๆลูกที่สาม เรียบร้อยครับลูกที่สาม ผมเคย เล่นมาแล้วรอบนึงครับผมยิงไป 13-0อ่ะ น่าสงสารเอนโดนะ ผมจัดไป 13-0นะ เอา กลางสนามอะไรเงี้ยนะสงสารเอนโด ทีพีเหลือน้อยแล้ว ซ้ำได้เปล่า ซ้ำหน่อย ลูกเตะพลังกังวานใช่ป่ะ โอ้โห ชิวๆ 4-0 เบาๆไปครึ่งแรก เดี๋ยวจะยิง ตอนซ้อมเล่นผมยิงได้ 13-0 นะ แต่ตอนอัดนั้นจะขนาดไหน จะทำลายสถิติได้เปล่า 13-0 ใช่ไหม เดี๋ยวจะจัดให้สัก 14-0 นะ ไม่รู้จะ เอ้ากดผิด ได้อยู่ มันจะเสียบกูใช่ไหม อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระตุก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  กระตุก เห็นไหม เทนมา ยิงหน่อยดีลูกลูก โอ้โหมึง <coughs> สเต็ปลมโชย สายลมของทีมครับเทนมา เทนมาเป็นสายลมของทีม โอ้โห ไอหยอง อะไรวะเนี่ย ตาย ขนาดนี้ตายแล้วแหละ จริงๆอ่ะ คิริโนะอ้าว เสียบ โอ้โหเหี้ยแม็ก มึงจะขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย ตัวนี้ยิงได้ อ่ะ มา เฮดบาซูก้า มันก็ต้องซ้ำได้ดีข้างหน้า โอ้โห ไม่มีตัวซ้ำสักตัว รับได้เปล่า อ้าว มือเปล่าเลย เอนโดแม่งสุดจริง รับมือเปล่า เห็นไหม เห็นไหม เอ้า โกนจีกแล้ว หนึ่งพอ ชิวๆอ่ะ ถ้าเข้าก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะ มา เหนียวอยู่ นี่ไง ยิงได้แล้ว โอ้โห ไอ้เหี้ย กดแย่งอีก โอ้โห ลืมตัว สุดๆไปเลย โอ้โห TP0 อ่ะ มีอยู่ นิดนึง อย่าเพิ่งหมดเวลา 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ขออีกสักลูกหนึ่งก่อนจบครึ่งแรก ฟอเรสเตชิโม เข้าไหมลูกนี้ ขัดมันอยู่ฟาออกมาแล้วครับ เรียบร้อย 5-0 ครึ่งแรก ชิวๆอ่ะ เหมือนกับลิเวอร์พูลเตะกับแมนยูอ่ะ มา เอ้ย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  วิกเตอร์ วิกเตอร์ โอ้โห โดนแย่ง บึมถ้าเป็นคนจริงๆนี่ตายไปนานแล้วเนี่ย ตั้งแต่ถ้าไม่ตายโหแต่ถ้าไม่ตายแต่ละอัน ยา หมดเวลาครึ่งแรกครับ ตอนนี้ได้มงใหม่นะได้มงเก่าไป5-0โอเคครับมาต่อครึ่งหลังกันเลย เอ้ยลืมเปลี่ยนตัวไอ้ตัวนี้ TP เหลือ8เหรอ โอ้โห เอ้ยซูเมโอกะไม่ได้ นี่เทนมายังไม่ได้ยิงเลย เทนมาจัดไปลูกท่าประสานก็ได้มีเปล่า ท่าประสานจ่อๆเลยแหละมา คาวินเดอร์ เข้าไม่เข้าครับลูกนี้ หันมาเสียวฟ้า อ้าว หันมาเสียวฟ้าของแท้นี่หว่า อย่าอ้วนอย่าอ้วน อ้วนกับอ้วนเจอกัน กำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนครับ ส่ง ชินโด วิกเตอร์ สุรุงิแหละเรียกว่าสุรุงิก็ได้ ป๊าบ จอจอครับจอจอโลกนี้ 6-0 ไป การันตีครับเข้าแน่นอนครับ 6-0 ลูกที่ 6เอนโดใช้เวล2จะไปรับได้ไงลูก รักผมครับเอนโด เรียบร้อยฮะ ชิลชิล แบบนี้ 13-0 อีกไม่ไกล ไม่รู้จะถึงเปล่าวะ เฮ้ย ชินโด เอา อย่า อันนี้ลูกเตะโค้งสว่านใช่ไหม จำได้ในโรงอะ ลูกเตะโค้งสว่านนี่เหรอ ท่าเดียวท่าแรกก็พอ ไม่ต้องงัดถึงท่าสาม คาราพลังเพลิง นี่ ดูหน้าด้วยพี่ห่วงบอลน้อง ขอแบบ3ข้างหน้าได้เปล่า เฮดบาซูก้า หัวบาซูก้าไง สาม ชินโด นี่เขาเรียกว่าแบบการส่งบอลแล้วก็ยิง โล่งโจ้งเลย โอ้ยังมีแบบ เอ้า จะรับได้ไงวะ What โอ้ยโอ้ยโอ้ย กูนจิ มาโอ้โห สาเปิดโหมดซูเปอร์ไซย่าเนี่ย อันนี้ถ้าสองกันอ่ะ มันยิงใกล้ขึ้น มา เห็นมะ เฮ้ยใครยิงบ้างไอ้คนนี้ รุ่นพี่นิชิกิใช่ป่าวะ มาจอจอ ดาบบรรพบุรุษ โคตรเท่ท่านี้ โอ้โหหาเทวะเอ็นดูลูก ไม่รอดหรอกลูกหาเทวะ หาเทวะในตำนานก็เอาไม่อยู่หรอกลูก 70อะ 70แล้วฮะ มา ต่อลุยต่อลุยต่อ อีกนิดเดียว ไม่มีตัวยิง โอ้โห จะถึงไหมวะ นี่ เสียบ เทนมะมีท่าประสานไหม ไป คุยกับใครวะเนี่ย คุยคนเดียวไปก็เป็น มีท่าประสานบ้าน้องมีไหม โอ้โหไม่น่ามีอ่ะ เอาประตูหายนะเมื่อกี้ ลูกนี้ โอ้โหผ่านมาหมดเลย หัตเทวะ จะอยู่ไหม ไม่อยู่ 80โอ้โหทำบาปเอนโดลูกผม เอนโดลูกรัก อ๋อมีคนยิงได้แล้วหนึ่ง อย่า มานี่มานี่ ไอ้นี่ เพนโอ้ยจะขอแค่เพนกวินก็พอเมื่อกี้ คิริโนะนี่ เดอะวิส หมอกลวงตา สวย นี่ได้เวลา ขอแค่เพนกวินก็พอเนาะ มา เพนกวินจักรพรรดิ ที7โอ้โหโคตรเท่ท่านี้สายลุง หัตเทวะเหรอ หัตเทวะก็ไม่อยู่น้อง บอกเลย 90โอ้
これが練習の
สงสารเอนโดอะ สงสารเอนโดจริงอะ มา ต่อ โอ้ถ้าคนยิงเยอะแยะเลย มา เฮ้ย เชี่ย แต่ยังมีสุรงิยิงได้อยู่ครับ นี่คือการนี่คือแผนการ เฮ้ยทำไมต้องพูดติดอ่างวะ เอ้าเฮียส่งผิด มาโอ้โหเฮียเล่นมาทีละสอง จะผ่านยังไงวะเนี่ย บึ้ม โอ้โห จานมาเล่นระเบิดในสนามจาน คิริโนะ เฮ้ยโอ้โห มึงจะสกัดเก่งไปไหนวะ กำแพง มา แน่ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ไม่มีที่ท่ายิงนะพี่ เออไปปล่อยให้มันปล่อยมันยิงไป เอาเฮ้ยมี โอ้ย มึงจ่อหน้ากูเลย แค่สองก็พอ ถ้าสามไม่ต้องงัดไม่ใช้หรอก ชิวๆกระเด็นไปซะ เออ ได้แค่นี้เองเหรอ นี่ เอ้า ซูรุงิหมดเฉย เฮียกดผิด เยี่ยม ทำดีลูก ไปส่งให้เขาทำไม เออ เทนมาเปิดโหมดโหด มา เทนมาไม่มีท่าประสานนะ หรือมันยังไม่มีปะ อ่ะ ขอแบบจอเอนโด ดูท่าเหมือนแรงนะ โอ้ยเวล3เลยปะ หัดมันสยบฟ้า จู ถ้ารับไม่อยู่ก็บ้าแล้วแหละมา นี่หมดพอดี โอ้ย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  นี่ ชื่อไอตัวนี้ชื่ออะไรวะ ไม่น่าถึง เอ้า เชี่ยมันไม่ชาร์จให้อ่ะ90น่ะแต่ตอนผมเล่นจริงๆเอ้ยตอนผมฝึกเล่นอ่ะผมยิงไว้13-0อ้าวชิบ ไม่เป็นไรครับถือว่าสงสาร แค่นี้ก็พอ เออจบเกม ไล่มงใหม่ครับชนะไล่มงเก่าไป 9-0 9 ประตูต่อ 0ใช้ได้ใช้ได้ ก็ ภารกิจต่อไปให้ทำอะไรต่อ อ่าฮะ คืออะไรเนี่ย เงินเหรอได้เงินเหรอ ใช่ปะ เวลขึ้นเนี่ยแบบมีเวลมีอะไรขึ้น แล้วก็เราก็สามารถซื้อนักเตะได้นะครับที่เราได้ที่เราเล่นเมื่อกี้ แน่จริงครับผมจะซื้อเอนโดก่อนเลย เอนโดอ่ะ เดี๋ยวตอนแรกเราจะเดินไปก่อนนะฮะ เขาว่าอะไรไม่รู้ นี่ชื่ออะไรวะ จำไม่ได้อะก็ดูอยู่อะ กลับมาดูอยู่แต่จำไม่ได้ กลับมาดูภาคเก่า
ここからは俺の指示に従ってもらおう。お前たちのサッカーを見せてやれ。
โค้ชฮิบิกิ ใช่ป่าวะ อะไรวะเนี่ย ต่อไปเราก็เจอเทโกคุครับ แต่เรายังไม่เล่น part นี้ครับเรารอ part หน้า อันดับแรกเราต้องมาซื้อนักเตะก่อน เอนโดอยู่ไหน นี่ไงเอนโด กด โกนจิเอนโด เอนโดลูกรัก ขอเอนโดละคนหนึ่ง แล้วก็โกเอนจิ ดีป่ะวะ โกเอนจิดีป่ะ โอเคเอนโดตัวเดียวก็พอ โอเค เดี๋ยวไว้เราจัดทีม เจอกัน part หน้าครับ